ครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่นะครับของวันที่ 15 นะครับสิงหาคม 2567 ครับฮานอยพิเศษก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลา 5 โมงเย็นนะครับ5 โมงเย็นนะฮานอยพิเศษนี้นะครับออก 5 โมงเย็นทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับเราเข้ามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ เมื่อวานนี้เข้าบ่ ให้2กับ3มา39นะ มา39นะ2กับ3มา39โอเคเข้าอยู่นะผ่านนะเมื่อวานนี้เห็นบอกว่าเดินดีอยู่สมาชิกบอกว่าเดินดีครับว่างั้นวันนี้จะเป็นยังไงก็ให้ดูกันไปก่อนนะครับ อย่าหวังรวยจากฮานอยนะครับบอกไว้ก่อนนะ แค่พออยู่พอกินก็ถือว่าโชคดีแล้ว ก็มันจับยากนะฮานอยเนี่ยประมาณนี้จับยากมากนะประมาณนี้นะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับ รุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ15 สิงหาคม 2567 ฮานอยพิเศษ5กับ6กับ7นะครับ6กับ7นะ9012นะคู่กับ6กับ7นะครับมาจับคู่กันเลยครับนี้96 97 96 97 06 07 16 17 26 27นะครับ เน้นที่1กับ2นะเราก็มาดูที่1กับ2เนี่ยนะครับตามนี้นะครับ ครับ ขอเป็นเขาเลือกที่6นะขอเลือกที่6นะครับ เลือกที่6เป็นหลักนะครับตามนี้นะ ตามนี้เลยครับ เลือกที่6เป็นหลักครับ96 69 06 60 16 61 26 62ระวังมันมาเบิ้ลนะเมื่อวานนี้มาเบิ้ลสักหน่อยไหม เมื่อวานนี้ฮานอยพิเศษก็ไม่เบิ้ลนะ ฮานอยพิเศษก็ไม่เบิ้ล ประมาณนี้แหละ กันไว้หน่อยนะครับนิดๆก็ยังดี ขาดทุนน้อยดีกว่าขาดทุนมากประมาณนี้ รื่นรมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ รื่นรมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ครับไม่ได้ชี้นำไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับรื่นรมเพื่อความบันเทิง บันเทิงบันเทิงบันเทิง บันเทิงมันจะเป็นบันอะไร <laughs> ไม่อยากคิดลบ <laughs> คิดบวกไว้ก่อนนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวว่าจะพิมพ์เลข6 เน้นที่6ก็ดูที่6นะครับนี่นะ นี่นะครับ ตามนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ